สวัสดีครับผม Sky Gamer วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Among Us กันแล้วนะครับทุกคน ผมไม่อยากจะโม้ครับ ไม่จะเป็นครับโอ้ ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้เป็นก็ไม่เป็นไรครับ ปั๊บปั๊บ ทำ quest ไปเรื่อยๆครับทุกคน ถึงเราไม่ได้เป็นเราไม่แคร์ ทำไมอ่ะ มีผมทำ quest คนเดียวนึงหรือ เปล่ามีคนทำ quest อยู่ด้วยนะ เฮ้ย รู้สึกสงสัยสีม่วงวะทุกคน สีม่วง อาจจะเป็นนะครับทุกคน เฮ้ย ทุกคน เห็นสีม่วงมันเดินเข้ามาปะ แล้วมันก็หายไปเลย ผมสงสัยสีม่วงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่า skip แล้วกันนะครับผม skip แบบ ครับผมบอกว่าผม skip ไปก่อนแล้วกันนะครับโอ้ ปวดหัวเลย เนี่ยตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะโอ้โห ใครเปิดโทรทัศน์ แจ็คสัน ก็สงสัยสีม่วงไว้ก่อนนะครับ เพราะมันเดินเข้าไปเว้ยทุกคน อะไร skip หมดเลยโอ้จะได้ เด็กดีเด็กดีเด็กดี อาจจะได้ยินเสียงโทรทัศน์นะครับทุกคน แต่ช่างมันเถอะ โอ้โหเพลง ครับทำเฟซครับเฮ้ย ให้มันปิดไฟไหม แมว แอปเลือดแอปเลือด สวัสดีครับ เฮ้ยจะเสิร์ช ประสบฆาตกรรมก็ได้ ครับทำแบบนี้มันจะเห็นไกลขึ้นใช่ไหม ก็ไกลขึ้นอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ มองไม่เห็นอะไรเลยเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมอยู่ดีมันวิ่งเร็วขึ้นวะ ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน นี่อันนี้เลย อันที่ผมทำไม่ได้เนี่ยได้อยู่ ต้องใช้สมาธินิดนึง อันเนี้ย ทำได้หมดเลยทุกคน ผมเก่งไงครับ ผมเก่งอะครับผมไม่อยากกับหมูอุ้ยเสียงมันพอดี วนกับพบดูว่า ยังอยู่ยังอยู่
พี่เข้าใจกันแล้วล่ะ
เสียเงินยังอยู่ครับยังปลอดภัยอยู่ นะครับ ที่ผมลงไปอะมองไม่เห็นนั่นแหละ สีม่วงสีม่วงอาจจะลงท่อก็ได้ การเช็คครับทุกคน อาจจะปลอดภัยนะครับ หรือไม่ลงก็ไม่รู้ครับ เล็งไว้ก่อน เฮ้ยสีม่วงตายวันแสดงว่าสีม่วงไม่ได้เป็น แล้วใครเป็นล่ะ
เป็นข่าวดีที่สุดของวันนี้เลย ดียังไงอะคะพี่แพท คนรักกัน
เขาบอกว่า กีนี่
ดีสิ เพราะยายอาร์ตี้เนี่ย
เป็นเหรอ
จะเป็นของฉัน
ไม่รู้อะ
ของฉันคนเดียว แต่พี่วีริศพี่แพทก็อยากแย่งมาเป็นของพี่โดยไม่แคร์ว่า เขารักอยู่กับพี่อิงฟ้าพี่แพทก็อยากแย่งไปกับพี่ดาริกา
บทสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลดูเลิกลักว่ะ ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
คุณชายกัน ไว้เป็นสามีออกหน้าออกตาให้สมฐานะฉัน ส่วนอาร์ตี้เนี่ยก็เอาไว้ใช้งานเป็นครีเอทีฟส่วนตัว พอตกค่ำก็เอาไว้เป็นชู้รักร่วมดินเนอร์ ส่วนวิวิ ก็เอาไว้เป็นเลขาคู่ใจ แล้วก็เป็นกิ๊ก
สีเขียวออกครับสีเขียวไม่ได้เป็นนะครับทุกคน ผมว่าสีน้ำตาลล่ะ น่าจะใช่ครับ น่าจะเป็นสีน้ำตาลเลยครับ
ทำไมต้องรัก
ครับทำ quest ครับ
คนอย่างฉันไม่เคยมอบความรักให้ใคร นอกจาก ตัวฉัน
เฮ้ยจะ ออกซิเจน
เข้าใจค่ะ เข้าใจว่า
เปิดละ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ใช่น้ำไหมสีขาว รอสักแป๊บหนึ่งครับเผื่อเขาลงท่อมา นับเนียนนับเนียน ใครเป็นครับ สีขาวดีเมื่อกี้มันไม่ได้ฆ่าผม
สวัสดีค่ะพี่ชายจัน Welcome to ไร่ภูตะวันของแพทค่ะ
ผมไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย โอ้ยเนาะ
สวยมากๆเลยนะครับ
มานับทำตัวครับไม่ต้องห่วง
ก็ราบรื่นดีมากเลยค่ะ ไปตรงไปหน่อยไหมคะ เชิญเลยค่ะ นี่เราก็เซตด้านหลังเป็นกองถ่ายจ้ะค่ะ
ดีมากเลยครับ
พี่ชายสวัสดีค่ะ
โอ้ย
งั้นคุยกันไปก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวแพทขอตัวไปทำงานก่อน
มีคนตายครับ
คุณดาริก้บอกผมนะครับว่าจะมา
ใครครับมันภาษาอะไรวะเนี่ย
ว่าคุณจะมากับดาริ
เสียงของคุณพิมพ์ภาษาได้ครับเนี่ย แหว ที่ไหน ผมเป็นเสียอะไรเนี่ยสีน้ำเงินเหรอวะ เอิ่ม
น้องอิงฟ้า เหนื่อยไหมครับ
อ๋อ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
ภาษาอะไรวะออกซิเจนเหรอ น่าจะแปลว่าออกซิเจนนะครับ
ผมขอตัวด้วยคนนะครับ ที่บอกว่าหยุดสุดสัปดาห์เนี่ย
เฮ้ยผมสงสัยสีขาววะทุกคน มีโอกาสเป็นไปได้นะ
คุณมากับวิวิทเหรอครับ
กด skip ไปก่อนแล้วกัน
คุณจันคงไม่ว่าอะไรนะคะ
ผมจะไปว่าอะไรคุณได้เหรอครับ
ออกซิเจน room 2
เลือกอยู่แล้ว ตามสบายนะครับ
สีเขียว เหมือนจะบอกว่าสีเขียวเข้มเนี่ยไม่ได้ทำ task นะครับ มาครับ ทำ quest ยาวๆครับทุกคนโอ้ การทำ quest นี่เป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วก็มีคนทำ quest แค่นิดเดียวด้วยครับ
กินกาแฟของเธอ
ผมรู้สึก ไม่ค่อยกล้าเข้าไปใครเป็นครับ โอ้ สีชมพูสีขาวเป็นครับทุกคน มาครับ ครั้งนี้ฆาตกร3คนนะทุกคน โอ้นี่เป็นตาสุดท้ายแล้วนะ หรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้ช่างมัน เก็บกดแก เปิดออกซิเจนครับ
ทุกคนคะ ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าอาร์ตี้เขาแกล้งเล่นๆนะคะ นี่ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกค่ะ
ท่านประธานครับ นี่คือเรื่องจริงครับ แหวนนี่ก็จริง ความรักผมก็ความรักจริง
อะไรเนี่ยทุกคน อุตส่าห์ได้เป็น impostor โอ้ อดเล่นเลยพอ เลิกเล่นเลยโอ้เกิน พอจบคลิป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Among Us ในครั้งนี้นะครับจบไปแล้วนะ ก็ ตอนสุดท้ายน่าเสียดายมากเลย ผมไม่ได้เป็นนะทุกคนผมอุตส่าห์ได้เป็นนะครับทุกคน เฮ้ย อุตส่าห์ได้เป็นนะ ไม่จบไวมากเลยทุกคน แล้วก็บายพอแค่นี้แหละบาย แบบ